มือให้น้องหน่อยเลย อ่ะเดี๋ยวยังไงให้น้องๆออกมาขอบคุณแฟนคลับสักเล็กน้อยนะครับ
ก็คือแล้วพี่รันจะวิ่งมาอย่างเงี้ยเหรอจะบอกจองที่ให้ไอ้นี่จะรู้ว่า
โหไฟแม่งเฮี้ยมาก
บล็อกไม่ให้เข้าเลย ตรงนั้นยืนหน้าที่ผม ตรงนั้นยืนได้นะที่ผม ข้างๆ ที่ช่องว่างในกระเป๋า
ฮัลโหลฮัลโหลอ๋อ เย้ ถูกต้องถูกต้อง ค่ะ ก็ขอขอบคุณสำหรับโอ้ยดังมาก <laughs> สำหรับ Roadshow วันแรกที่ Union Mall นะคะ ก็ยังมีอีกวันหนึ่งขอบคุณที่มาหาพวกเรามากๆหวังว่าพรุ่งนี้จะยังมาหาพวกเราอยู่นะคะ ขอบคุณนะคะ สั้นๆทุกคนปากกลับบ้านกันเถอะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ก็อยู่นาน
ไว้เจอกันพรุ่งนี้ไง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอกัน
ตรงๆนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอกันอีก
โอเค
พี่เขาหิวข้าว
เดี๋ยวเราต้อง
ไม่หิว
ได้เดี๋ยวกำลัง
โอเคหันหลัง
ครับ
รีบจังดิ
หนึ่งสองสามยัง
เขารีบเหรอรีบไปไหนวะ
ถ่ายรูป
ก็มีวันนี่
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
โอเคขอบคุณค่ะเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะคะทุกคนขอบคุณที่พวกเราจนถึงตอนนี้
กันพรุ่งนี้ครับ
เจอกันพรุ่งนี้ครับขอบคุณ
เดิน เดินวน8 รอบ
ไม่มาแล้วเฮ้ยเร็ว ครับ
มีครับ
ดูครับ
ภูเก็ต
เหมยครับพี่เบลฝากความคิดถึงครับ
เหมยครับพี่เบลฝากป้ายมาเต็มเลยครับ
ฝันครับ กลับบ้าน เต็มแล้วมั้ง เพราะมันลงไปข้างล่างหนีมาเลย